ซาเดีย ทำอะไรอ่ะ แต่งหน้าบาโพเรา นี่ รีวิววันนี้ที่ที่ เก็บมุนเป็น ไว้ รีวิวสินค้า นี่ การที่รวมก็ได้เลยกะ ไม่ได้ปิดแก ไปบาเมียกูแล้ว บาโปกู เอาน้อยซาเดีย ว่ารีวิวสินค้ากูอ่ะไม่ได้เรื่องเลยซาเดียนี่ หนังตาลุดเปรตมามากูรีวิวเองก็ได้มา โอ้ย บาโปไหนมึงหรออือแกมเอารุ่นนี้เลยอ่ะ เออยำเม็ดไอ้ซาเดียนี่ สวัสดีครับ เมื่อกี้ให้น้องซาเดียมารีวิวสินค้าตัวเนี้ย อ่ามันเป็น เป็นมุ้นนะครับเวลาเรารีวิวสินค้านะสินค้าตัวเล็กๆที่เราซื้อมานะหรือว่าสินใหญ่นะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้สิบโลนะครับสิบโลนะครับ อ่าเราสามารถเอาสินค้ามาตั้งบนแผ่นนี้นะครับมันจะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่าเราไม่ต้องไปหมุนเองที่เราก็คุยไปเรื่อยๆเราก็สั้นตายาสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าใจว่าเนี่ยสินค้าตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพบันเพือ ทำอะไรได้มั่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปหมุนนะครับ นี่คือเป็นนะครับเป็นตังสินค้านะครับเวลาเรารีวิวนะครับ ตัวนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับมันมีอยู่สองชิ้น นี่ชิ้นบนนะครับ ถ้าเรามีสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับเราก็ถอดชิ้นนี้ออกมานะครับมันจะเหลือเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เวลาเรารีวิวสินค้าเนี่ยมันจะหมุนแบบเนี้ยสามร้อยหกสิบองศาเราก็คุยไปนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปหมุนสินค้านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ใช้ไว้บ้านได้ นะครับ ถ้าเราไปไหนไกลๆ เราไม่สะดวกในการใช้ไว้บ้าน นี่ครับข้างหลัง ใส่ถ่านได้ด้วยนะครับตัวนี้ใส่ถ่านได้ด้วยนะใส่ถ่านได้ด้วย เมื่อเรามีสินค้าที่ ใหญ่เกิน ตัวแป้นนะครับเราก็สามารถใช้ แผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับมาทับบน อ่ะสินค้าของเราก็จะได้ประสิทธิภาพแบบนี้นะครับ เวลาเรารีวิวสินค้าเราแค่ตั้ง นะครับ น้องจะหมุนไปเองอัตโนมัตินะครับ สินค้าตัวนี้แพงไหมไม่แพงนะครับ กดไปดูตะกร้าสีส้มของผม ซ้ายมือ กดไปดูได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงที่นะครับ กับคุณภาพของน้องนะครับ นี่ไง นี่คือสินค้าตัวนี้รับน้ำหนักได้สิบกิโลนะ น้ำหนักรับน้ำหนักได้เยอะนะนะครับ อ่า นี่ไง ตะกร้าสีส้มนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามช่องราเสบโฮมด้วยนะครับ